สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงเรื่องความรักของคนที่เกิดวันเสาร์ ในช่วงเดือนสิงหาคม มาดูกันว่า จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้น กับคนที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องของความรักเราจะอ่านในเรื่องของคนโสดก่อนเนาะ พออ่านคนโสดเสร็จแล้วก็จะอ่านในเรื่องของคนมีคู่ให้นะคะ ทีนี้มาดูลักษณะของนิสัยของคนที่เกิดวันเสาร์ คนวันเสาร์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำ มีอีโก้สูง เป็นคนบ้าพลังเนาะ ไม่ชอบการต่อล้อต่อเถียง เพราะนั้นเขาจึงเป็นคนแบบนิ่งๆ สุขุม เป็นคนเด็ดขาด แล้วก็เป็นคนชัดเจนนะคะ คนวันเสาร์เนี่ย แต่ถ้าคนวันเสาร์มีความรักแล้วก็ เขาจะเป็นคนที่ชอบอะไรเรียบง่าย เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรักเนาะ รักแล้วก็จะทุ่มเทสุดๆไปเลยอะ จะแบบทำทุกอย่างตามที่คนรักขอเลยอะ คนวันเสาร์นะ นี้มาดูการตัวตนของคนวันเสาร์ในช่วงสิงหาคมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคนวันเสาร์มา ใบแรก โอ้ Five of Swords มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าช่วงนี้คุณกำลังมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของงาน ในเรื่องของ ปัญหาที่เข้ามารุมเร้าเนี่ย เหมือนแบบมีปัญหารอบด้านเลย รบราฆ่าฟัน <laughs> ต้องสู้รบตบมือกับคนนั้นคนนี้ในปัญหาที่เข้ามาเนาะ เหมือนว่า ความหมายของไพ่ใบนี้คือ5ดาบเนี่ย ถ้าเราถึงเราจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ในครั้งนี้แต่ว่าเหมือนเราก็จะยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวอ่ะ คนอื่นก็จะเหมือนหันหลังให้เราอ่ะ มาดูกันต่อ คนวันเสาร์ช่วงสิงหาคมนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คนวันเสาร์ Page of Swords Page of Swords เหมือนว่าช่วงนี้กำลังจะได้รับข้อมูลข่าวสารการติดต่อ ไม่รู้เรากำลังรออยู่หรือเปล่า แต่ถ้ากำลังรออยู่เนี่ย มันกำลังจะมีข้อมูลข่าวสาร การติดต่อใดๆ กำลังจะส่งมาถึงเราเนาะ ดูกันต่อ Two of Wands Two of Wands เป็นลักษณะของไพ่สองไม้เนาะ ไพ่สองไม้ก็หมายถึง หุ้นส่วนสองคนสองหุ้น การที่กำลังจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของงาน หรือ ใครที่กำลังท่องโลกออนไลน์ เราเหมือนกำลังจะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทางออนไลน์ ออนไลน์มันหมายถึงทั่วโลกเนาะ ตรงไหนก็ได้ ข้อมูลข่าวสารทางออนไลน์เนาะ มาดูกันต่อ โอ้ย ช่วงนี้หนักหน่อยนะ หนักหนาเลย 10 ดาบ มันเหมือนปัญหาหนักเรื่องใหญ่เลยล่ะ แต่เราไม่รู้ปัญหาอะไร เรื่องงานหรือเปล่า มันทำให้แบบคิดมาก วิตกกังวล หรืออาจจะเจ็บป่วย ไมเกรน หรือบางคนอาจถึงขั้นผ่าตัดเลยก็ได้นะคะ ระวังเนาะ รักษาสุขภาพกันหน่อยนะ ช่วงนี้นะคะ มาดูคนเกิดวันเสาร์ ว้าว The High Priestess The High Priestess เป็นไพ่หมายเลข2นะคะ หมายถึง ลักษณะของการเป็นคนที่มี2บุคลิก มีหยินและหยางในคนเดียวกัน เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ <coughs> ทำงานเกี่ยวกับพวกตัวเลขได้ดี นักบัญชี นักวิเคราะห์ จิตแพทย์ อย่างเงี้ย เขาจะทำงานอย่างนั้นน่ะได้ดี เพราะเขาเป็นคนที่มีความละเอียด เป็นแบบละเอียดทางด้านของจิตใจด้วยนะ เป็นไพ่ของนักพยากรณ์ก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของหมอดูนี่แหละ เป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อนอยู่ในตัวเอง The High Priestess เนาะ ทีนี้เรามาดูคนโสด วันศุกร์ คนโสด เรื่องความรักเป็นยังไงกันบ้าง ความรักคนโสด ช่วงสิงหาคมนี้ เป็นยังไงกันบ้าง ว้าว Seven of Cups Seven of Cups มันหมายถึงจินตนาการ การคิด มโนก็ได้ หรือเราคิดมุ่งหวังในหลายๆสิ่งหลายๆเรื่อง หรือมันมีหลายเรื่องให้เราได้คิดในเรื่องของความรักด้วย อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกมากหน้าหลายตาด้วย ประมาณนั้นเนาะ มาดูกันต่อ คนโสดวันเสาร์ เดือนสิงหาคมเป็นยังไงกันบ้าง Eight of Wands <coughs> ไพ่หนึ่งไม้มันจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้น การทำโปรเจกต์ใหม่ การเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ มันมีคนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเนาะ เนี่ย ไพ่ไม้มันจะเป็นราศี ลัค ราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เขากำลังจะเข้ามา อาจจะเป็นแบบเหมือนรักแรกพบก็ได้ การได้เจอกันโดยบังเอิญ เพราะมันเป็นไพ่หมายเลขหนึ่งเนาะ Eight of Wands มาดูกันต่อ อะไรเนี่ย Page of Pentacles พอได้เจอแล้วเราก็จะเริ่มต้นเลยล่ะ เนี่ย ดูสิ มีใครไม่รู้อ่ะ ใครบางคนขอพรให้ได้เจอ ได้สานสัมพันธ์ ได้เริ่มต้นใหม่ เนี่ย พอได้เจอแล้วเราก็ได้เริ่มต้นปลูกต้นรักกันใหม่ ดูแซ่ <chuckles> เห็นไหม รดน้ำพรวนดินดอกไม้เนี่ย มันคือแบบต้นไม้ เหมือนเรากำลังเริ่มต้นเก็บเงินด้วย เริ่มต้นสานสัมพันธ์ด้วยนะ มันจะมีคนเข้ามานะ คนโสดวันเสาร์เดือนสิงหาคมนะคะ ว้าว คนที่เข้ามาเนี่ย Nine of Cups เขาจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี สวย หล่อ มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เป็นคนที่โอบอ้อมอารี ว้าว ดีมากเลยอ่ะ ดูสิเขา ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ดูสิ ลักษณะเขาเนี่ยนั่งมาในดอกบัวเลยอ่ะ เขาสวยงาม มีเสน่ห์มาเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร มีความโรแมนติกอยู่ในตัวด้วยนะ ดูสิ คนโสดจะได้เจอเริ่มต้นสานสัมพันธ์ความรักครั้งใหม่แล้วอ่ะ มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลยอ่ะ เลิศมาก อีกใบหนึ่งเนาะ ความรักคนวันเสาร์เดือนสิงหาคม Queen of Cup มาทั้ง Nine of Cup Queen of Cup ก็มา Queen of Cup เขาจะเป็นลักษณะของคนที่มีสัมผัสพิเศษ มีญาณหยั่งรู้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารีเหมือนกันแหละ ไพ่ถ้วยเนาะ ลักษณะของควีนด้วย เขาแบบเป็นเหมือนราชินีแห่งความสุขสมหวังในเรื่องของความรักเลยอะ แต่ว่าเหมือนช่วงนี้เขากำลังนอยๆ หรืออาจจะคิดมากน้อยใจอะไรบางอย่างอยู่เนาะ ลักษณะของไพ่ Queen of Cups นะคะ คนโสดเราอ่านได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บไพ่ตรงนี้ก่อน แล้วเราจะอ่านความรักของคนมีคู่ให้นะคะ ความรักคนมีคู่วันเสาร์ มาดูกัน คนที่เกิดวันเสาร์ ความรักคนมีคู่ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ว้าว เอาใหม่ เอาใหม่ อะไรกระโดดออกมา ความรักคนมีคู่วันเสาร์ช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ใบแรก ว้าว ใบแรกก็ประสบความสำเร็จแล้วอะ Six of Wands มันเป็นเหมือนชัยชนะ เหมือนเรา เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าเราประสบ พบผ่านพ้น ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหามาได้จนเกิดชัยชนะแล้ว Victory อะมันหมายถึง ความสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวหรือการแต่งงานหรือได้รับชัยชนะในการแบบ ถ้าเป็นเรื่องงานก็หมายถึงเราจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะแต่เราถามในเรื่องของความรักคนมีคู่เนาะหมายถึงการที่จะได้แต่งงานนะคะ ว้าว จะมีคนมาขอได้แต่งงานล่ะคนมีคู่น่ะ หรือใครที่มีคู่เป็นครอบครัวแล้วครอบครัวก็จะสุขสมบูรณ์ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะคนวันเสาร์นะ ว้าว Nine of Wands แต่ว่าช่วงนี้มันจะเหนื่อยหนักหน่อยเหมือนว่า มันก็ไม่ใช่ปัญหาซะทีเดียวหรอกแต่ว่ามันอาจจะ หนักอะหนักๆเหนื่อยๆเพราะว่าเหมือนว่าเราอะสร้างกำแพงเอาไว้สูงมันก็เลย เราต้องยึดเอาไว้ด้วยความอุตสาหะความเหนื่อยของเราอะ อะไรกันเนี่ย คนมีคู่เมื่อกี้สุขสมหวังสมบูรณ์แบบ สร้างครอบครัวอยู่แป๊บเดียวมี Three of Swords ขึ้นมาซะงั้น เหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> อะไรนะ ระวังหน่อยนะคนมีคู่นะ ระวังรักสามเศร้าเราสามคนไม่รู้เหมือนกันจะมีบุคคลที่สามเข้ามาหรือเปล่า Nine of Wands <coughs> อีกใบหนึ่งแล้วกันจะได้อ่านทีเดียวไปเลย <laughs> สามเหรียญ มันเหมือนว่า มันมีต้องระวังก็คือใบนี้แหละ Three of Swords เนี่ยแหละ หรือ อาจจะเขาเรียกว่าอะไร ถูกหลอกถูกโกงก็ได้นะ ถูกหลอกถูกโกง ทำให้เสียเงินทำให้เสียทรัพย์ก็ได้นะถ้าไม่เป็นในเรื่องของความรักแต่ว่า Three of Swords ดูสิมันปักหัวใจอยู่งั้นน่ะ ช่วงนี้ก็นั่นไง Nine of Wands ขึ้นมามันก็เลยต้อง เหมือนว่า ต้องหนักต้องเหนื่อยต้องเข้มแข็งอ่ะ ต้องเข้มแข็งต้องทรงพลังอย่างมากอ่ะถึงจะผ่านตรงนี้ไปได้เนาะ Nine of Cups Nine of Cups มันเป็นลักษณะของความกระตือรือร้น ความกระตือรือร้นความมุ่งมั่นความตั้งใจ มันเป็นลักษณะของคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ปราดเปรียว หรือบางทีเขาลักษณะของคนเจ้าชู้ นะ ใบเนี้ย คนมีคู่ มันจะเป็นลักษณะของการที่ พัฒนาความสัมพันธ์ เติบโต แต่มันจะหนักจะเหนื่อย เราต้องอดทนให้มันผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ย มันอาจจะมีคนที่เข้ามาให้การช่วยเหลือก็ได้เนี่ย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนาะ มันจะมีเพื่อนเข้ามาช่วย เราประคับประคองให้ผ่านไปได้ หรือบางทีอาจจะช่วยเราในเรื่องของการเงิน เนาะ เราอ่านได้แบบนี้นะคะ คนมีคู่นะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมการอ่านไพ่ในช่อง Magic Tarot by Kitty ของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ